กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังนะคะที่ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมก็เกิดประเด็นดราม่าที่เธอนั้นนะคะได้มีการปักบัญชีทางด้านของบินบรรลือฤทธิ์ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆนะคะงานนี้เนี่ยก็เกิดประเด็นดราม่าซ้ำอีกแล้วละค่ะเมื่อทางด้านของเพจอีหลาสาวนานะคะได้มีการออกมาโพสต์เรื่องราวของสาวแพรวพราวค่ะบอกว่าดราม่าซ้ำซ้อนแพรวพราวปักบัญชีเมธีลาบานูนนะคะชาวเน็ตถามได้คุยกับเจ้าตัวแล้วหรือยังค่ะประเด็นดราม่าการปักหมุดบัญชีรับบริจาคนะคะของแพรวพราวแสงทองได้ขยายวงกว้างอีกครั้งค่ะเมื่อมีคำถามจากชาวเน็ตนะคะถึงการใช้บัญชีของเมธีอรุณพี่เมธีลาบานูนในไลฟ์สดนั่นเองชาวเน็ตนะคะตั้งข้อสงสัยว่าแล้วบัญชีเมธีอรุณพี่ลาบานูนนะคะได้คุยกับพี่เขาหรือยังค่ะก่อนที่แพรวพราวนะคะจะนำมาปักหมุดในไลฟ์สดเพื่อรับบริจาคหรือไม่นั่นเองเนื่องจากกรณีนี้นะคะกลายเป็นประเด็นอ่อนไหวค่ะแล้วก็เป็นดราม่าซ้ำซ้อนตามมาอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะขอเป็นกำลังใจให้แพรวพราวแสงทองออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนต่อสาธารณะนะคะพร้อมกับมีการโพสต์ข้อความค่ะที่ทางด้านของชาวเน็ตนะคะได้มีการถามพี่เมธีลาบานูนเอาไว้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมบอกว่าพี่เนี่ยเปิดรับบริจาคหรือเปล่านะคะเห็นมีคนปักหมุดบัญชีพี่ค่ะแล้วทางด้านของพี่เมธีนะคะก็ได้มีการออกมาตอบกลับชาวเน็ตค่ะบอกว่าไม่รับบริจาคครับโดยงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของคนสนิทของสาวแพรวพราวแสงทองนะคะก็ได้มีการออกมาชี้แจงแทนค่ะคุณผู้ชมโดยทางด้านของเพจหมอลำสไตล์ข่อยค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะหลังจากที่ทางด้านของพี่ไก่คนสนิทของสาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนั่นเองบอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแพรวพราวแสงทองพี่ไก่ไม่รอช้านะคะรีบชี้แจงแทนน้องสาวห่วงเจอดราม่าหนักนั่นเองค่ะโดยทางพี่ไก่นะคะได้มีการโพสต์ข้อความค่ะว่าสวัสดีทุกคนนะคะไก่เห็นโพสต์จากบางกลุ่มบางท่านที่วิจารณ์ในโซเชียลนะคะถึงความกังวลไม่โปร่งใสเรื่องทีมงานแพรวพราวไลฟ์สดร้องเพลงเพื่อช่วยเหลือชาวใต้นะคะและน้องแพรวเนี่ยเข้ามาเสริมช่วงท้ายเพราะในวันที่จะทำการไลฟ์สดเรามีธุระไปด้วยกันค่ะไก่จึงเล่าให้แพรวฟังว่าสงสารคนใต้หนักจริงๆไม่ใช่แค่หาดใหญ่นะคะพี่ถามข่าวคุณจุ๋มผู้จัดการลาบานูนไปพี่น้องชาวสตูลก็ตกไม่หยุดน้ำท่วมแล้วเหมือนกันนะคะพี่กับเอเนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยกันส่งน้ำใจผ่านบัญชีคุณเมธีนะคะที่เราขอมาจากคุณจุ๋มแพรวก็เลยว่าเหรอคะพี่งั้นหนูช่วยส่วนตัวไปด้วยกันนะคะแล้วไก่เนี่ยก็ได้แนะนำน้องเองในการไลฟ์คืนนี้นะคะในวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาค่ะร่วมด้วยช่วยกันทุกจังหวัดกระจายกันไปฝากแพรวบอกกล่าวแฟนคลับปักหมุดบัญชีคุณเมธีด้วยนะแต่เป็นตอนท้ายๆก็ได้แล้วไก่เนี่ยก็ให้บัญชีน้องไปนะคะ หากเกิดความกังวลนะคะแล้วข้อสงสัยจากทุกคนถึงความโปร่งใสมารยาทในการดำเนินการไก่ต้องขออภัยคุณเมธีที่ไม่ได้ส่งข้อความไปทางคุณเมธีโดยตรงนะคะแต่เลือกที่จะสอบถามผ่านผู้จัดการคุณจุ๋มเพราะเราเนี่ยมีเจตนาเดียวที่บริสุทธิ์จริงๆค่ะอยากช่วยเหลือกันสงสารมากจุดเริ่มต้นความคิดทำเลยไม่รอช้าในครั้งนี้ซึ่งส่งผลต่อชื่อเสียงนะคะความกังวลต่อทั้งคุณเมธีคุณจุ๋มและแพรวพราวไก่ขอโทษและอภัยทุกคนมาณที่นี้นะคะและนี่นะคะทางด้านของพี่ไก่เนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะคะพร้อมกับขอโทษทุกๆคนแล้วค่ะซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งละค่ะ